สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jitty กันอีกเช่นเคยอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้อาจจะเปิดตัวแบบ ไม่ดีแบบไม่ใช่ไม่ดีแปลกๆนิดนึงเพราะว่า วันนี้เราจะมาทำ diy สกุชชี่ขนมปังครั้งแรกเลย นะครับ โอเค แล้วผมก็เป็นหวัดอยู่ถ้าเกิดเออมีการไอก็กราบขออภัยด้วยนะครับโอเค มา สามสองหนึ่งมาเลยเลย เริ่มแรกพับกระดาษเอา เอ สี่ กระดาษบางมาพับครึ่งนะครับ แปดสิบกรัม แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ปรับเป็นแนวตรง เป็นแนวตรงแล้วก็เป็นเริ่มการวาดรูปขนมปังเลยวาดแบบใส่หน้าก็ได้นะ มา ผมผมก็จะวาดแบบ basic basic เลย ให้ขนมปังแบบ ทั่วๆไป มา แล้วก็วาดตัวกรอบ อาจจะมองไม่ชัดหน่อย เพราะว่าผมวาดแบบล่างก่อนแล้วค่อยไปตัดเส้น ประมาณนี้แล้วก็มา ตัดเส้นกันเลย ถ้าใครอยากขาวกรามก็ ดูในกล้องเลยเดี๋ยวปรับกล้อง ประมาณนี้ โอเค เริ่มต่อนะครับ ต่อไปก็มาตัดเส้นกันเลย มา ตัดเส้นด้วยสีอะไรก็ได้ที่มันเข้มเข้ม ผมก็จะมาตัดเส้นแบบ แบบนี้นะ ใครจะก็ต้องการก็ได้แบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็เพิ่มตัวอีกนิดนึง ใส่หน้าเข้าไปด้วย ใส่หน้าอีก เอาดีไหม นี่เป็นเนี่ย โอ้โหเลย โอ้โหแบบ มันดูแปลกๆแบบนี้ ได้ไหม เออ เอาแค่นี้ก็ได้ ก็ได้ มา ตอนนี้แล้วก็ลบเส้นที่ไม่ใช้ ออกไปนะคะ มาเดี๋ยวเราเริ่มลบกันเลย เอาละ นี่ก่อนที่จะไปลบกัน อ่ะ เราให้ดูก่อนนี่ครับ นี่นะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบที่ เสร็จอะ แบบนี้แหละ จะแบบนี้ใช่แล้วต่อไป ก็เริ่มการลบเส้นที่เราไม่ใช้ออก ไป มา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  ลบไปเลยครับผมลบไปเลยลบไป แต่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 ต้องแต่ต้องตัดเส้นที่หมดก่อนนะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวจะลบเส้นส่วนที่เราวาดไปด้วย นี่แหละ แล้วก็มาเริ่ม ตัด กันเลยเดี๋ยวเอาอย่าเพิ่ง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 ตัดนะเออติดสกอตเทปก่อน ให้ติดสกอตเทปก่อน ติดสกอตเทปอ๋อแต่ระบายสีโอ้ ไม่ได้ไปเลยเนี่ย <coughs> อายุมากเลย เดี๋ยวจะใช้เป็นสี marker ใช้สีอะไรก็ได้นะคะในการระบาย สีด้าน โอเมก้า นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ เอ่อเสาร์อาทิตย์นี้ เอ่อวันพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้ cast เกมนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นสัปดาห์สอบแล้วก็เดี๋ยวจันทร์อังคารพุธ ไอ้สิไม่มีพุธวันจันทร์วันจันทร์อังคารอ่ะเดี๋ยว อาจารย์ก็จะไม่อัดส่วนวันอังคารหนูจะอัดตอนตอนนี้นะอาจจะไม่ได้อัดนะเพราะว่า เออเพราะว่ากูกลับมาเรื่อยๆเพราะแล้วแถมมันเป็นวันสุดท้ายของการเรียนเนี่ย การเรียนเทอมหนึ่งนะ แล้วก็จะได้อยู่เสาร์อาทิตย์แล้วช่วงนั้นผมจะอัดแบบรัวๆเลย ระบายสีเสร็จแล้วค่อยตัดสกอตเทป สีแล้วค่อยมีสกอตเทป เอาละครับหลังจากนั้นก็เริ่มมาติดสกอตเทปกันได้เลยนะ แล้วนี้ผมนิ้วหักด้วยอาจจะเห็นแบบเป็นรอยขาวๆใช่ผมนิ้วหัก เป็นกำลังใจให้ผมหายเร็วๆด้วยนะในการกดไลค์ เออใช่แล้ว คิว แอนด์ เอ แบบยังไม่ได้เล่าประวัติเลย เดี๋ยววันนี้มังกรอาจจะเป็นคนมาปิดฉาก โอ้ ใช้สกอตเทป เบื่อมากเลย ใช้สกอตเทปเบื่อ แปะอย่าลืมแปะด้านหลังด้วยนะครับเพื่อเพื่อจะให้เพราะว่าเวลาบีบอะมันจะมีสองด้าน ให้ให้แบบการันตีเอาว่าจะมาโผล่อะไร มันจะ โอ้มันมีรอยอยู่ ใช่มีรอยข้างหลังอยู่โอเคก็สบายเลย มาแล้วก่อน อาจจะมี อี พี สอง อี พี สามในการทำ diy เพิ่มเข้ามาด้วย คลิปนี้วิวอาจจะเยอะกว่าการแคสเกม ผมจะเอาคลิปที่แบบไลค์เยอะๆแบบแบบแบบคนดูวิวเยอะๆมาเป็นแบบทำหลักนะเป็นคอนเทนต์หลักเลย อยากให้ผมเล่นเกมอะไรโหลด App Store หรือเล่นแบบอะไรใน Roblox ก็บอกผมได้นะหรือเอา Minecraft ก็ได้ เออเอา Minecraft ก็ได้ เพราะ เพราะ Minecraft ผมมีแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วก็มาเริ่มตัดกันเลย โอเค โอเคมามามา นี่นะเป็นอาร์ทอยไหมผมก็ไม่รู้เดี๋ยวอาจจะมีแบบทำสกุชชี่สักจากซองขนมก็ได้ ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดคลิปนี้วิวเยอะนะ วิวต้องเกินหนึ่งร้อยด้วย เออเออ ได้ยัง ได้แล้ววู้เย่เย่เย่ ขาดอะไรอีก อ๋อปิดแล้วก็ใส่ยาส เคราะห์ โอเคโอเคมา ฟุบ อืม นี่ เพราะว่าที่จะต้องติดสกอตเทปเพราะว่าเวลาบีบอะมันจะขาดได้ยาก แบบนั้นแหละ ก็ติดกันเลย ฟุบ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็อ๋อแล้วก็เหลือรูไว้ใส่ใส่ใยสังเคราะห์ แล้วใครอยากให้ผมทำบีนแบ็กก็ได้นะ นี่ไงใยสังเคราะห์ นี่โอ้ นี่จะบอกมีเป็นหนึ่งกิโล ก็ยัดเข้าไปเลยเท่าไหร่ก็ได้นะอาจจะทำเป็นใหญ่ๆก็ได้ ใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก ใส่ไปเยอะๆระวังมันทะลัก ต้องสกีสกอตเทปให้ได้นะไม่ก็เดี๋ยวสกอตเทปหลุด ตอนพอทำตอนพอใจก็ปิดรอยเย็บของเจ้าขนมปังครับ เสียงเป็นอะไร อ่ะนี่ ปุ๊บ นี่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  ก็ประมาณนี้แล้วก็ โอ้แล้วก็ใครอยากให้ผมทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรก็ได้ก็พิมพ์มานะ เดี๋ยวจะให้เลือกธีม เอาจะเอาเออ สกุชชี่หรือสิ่งของก็ตามใจนะครับ <coughs> มันก็จะแบบนี้เลยบีบได้ ข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะ เป็นแบบกระดาษขาวๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่รู้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกแล้วอย่าใส่ใยสักคนเยอะไม่งั้นจะเป็นแบบผมเนี่ย ก็สีสกอตเทปแบบหลายชั้นเลย นั่นแหละครับนั่นแหละครับ โอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้มากรปิดฉาก สุดท้าย นะครับผม มาก่อนให้อีกโอเคไม่เป็นไรสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม